ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดปีเถาะ ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ตำราโหราศาสตร์ไทยจีน โดยอาจารย์จักรพยากรศาสตร์และทีม กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ดวงชะตาของท่านในเดือนนี้ มีดาวมงคล โคจรเข้ามาเปล่งรัศมีเรืองรอง จึงส่งผลให้โชคลาภและความรักสดใส อีกทั้งการงานก็ราบรื่น มีความเจริญก้าวหน้า จึงนับเป็นโอกาสดีในการสร้างผลงานให้โดดเด่น ส่วนผู้ที่ทำธุรกิจการค้า ก็ทำมาค้าขึ้น ซื้อง่ายขายคล่อง มีกำไรเป็นกอบเป็นกำ ดวงด้านการเงินและโชคลาภ เดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีเงินไหลเข้ามามากขึ้น จากน้ำพักน้ำแรงที่ทุ่มเทให้ธุรกิจการงาน ส่วนลาภลอยก็อาจมีลุ้น หากเล่นเพื่อสนุกสนุก จึงไม่ควรละโมบโลภมากทุ่มสุดตัว ต้องรู้จักความพอเหมาะพอควร เก็บสะสมออมเงินไว้บางส่วนเพื่อยามฉุกเฉินจำเป็น ดวงด้านการงาน ช่วงนี้จะเริ่มเข้าสู่ทิศทางที่สดใสรุ่งเรือง มีการพัฒนาความคิดที่สร้างสรรค์ ให้การงานเจริญก้าวหน้า ดังนั้นหากท่านมีความมุ่งมั่น และความขยันหมั่นเพียร ก็จะประสบความสำเร็จสมหวังได้ดังใจ สิ่งสำคัญคือต้องหมั่นสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น รวมทั้งต้องพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตน อย่าดูถูกดูหมิ่นผู้ใด หรือนินทาใครลับหลังเป็นอันขาด เพราะการกระทำเช่นนั้นอาจจะส่งผลเสียต่อท่านได้ในอนาคต ดวงด้านความรัก เดือนนี้สดใสหวานชื่น เพราะมีดาวมงคลเข้ามาช่วยเสริมส่งให้ได้พบกับคนที่ถูกใจ และหากมีความจริงใจต่อกัน ก็จะสามารถสานสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าต่อไป แต่สำหรับคู่รักที่มีใจให้กันอยู่แล้ว ความรักจะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น และจะมีข่าวดีได้ลั่นระฆังวิวาห์ในไม่ช้าไม่นาน ดวงด้านสุขภาพแข็งแรงดี แต่ให้ระวังการติดเชื้อโรคหวัดเมื่ออยู่ท่ามกลางฝูงชนที่แออัด รวมทั้งระวังเรื่องอาหารการกิน ต้องสดสะอาดถูกหลักโภชนาการ นอกจากนี้ให้ระวังภัยอันตรายต่างๆ จากการทำกิจกรรมนอกบ้าน ดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไร จงอย่าประมาท ก็ได้รับทราบดวงด้านการเงิน การงานความรักสุขภาพของท่านกันไปแล้ว ขอให้ท่านหมั่นสวดมนต์ ทำบุญทำทาน มีจิตเมตตาคิดช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์สรรพชีวิตผู้ตกทุกข์ได้ยาก จะได้บุญกุศล เพื่อมาเสริมบุญบารมี ให้กับตัวท่านเองและครอบครัว ทำการใดก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ราบรื่นและมีโชคลาภเพราะผลบุญที่ท่านได้สร้างไว้ ขอบคุณที่รับชม ดวงรายเดือน หญิงชายที่เกิดใน 12 ปีนักษัตริย์ ขอให้โชคดี ช่องธรรมะสบายใจ 888